Kick.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำใบงานในหน่วยที่ 21 กันนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เด็กๆตอบคำถามของคุณครูใจดี โดยกากบาททับภาพคำตอบที่ถูกต้อง เด็กๆระบายสีคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย LL และ SS ตรงกับคำศัพท์ที่ให้มา เด็กๆกากบาททับภาพคำตอบให้สัมพันธ์กันกับตัวอักษร A ถึง C เด็กๆช่วยหาผลบวกของจำนวนผู้ชมจันทรุปราคา แล้วเติมตัวอักษรลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพจรวดที่มีคำสระอำให้ถูกต้องและฝึกอ่านออกเสียงคำ เด็กๆตอบคำถามของคุณครูโดยขีดกากบาททับภาพที่ถูกต้อง เด็กๆฝึกเขียนตามรอยประและฝึกเขียนคำพร้อมอ่านออกเสียง เด็กๆฝึกเขียนตามรอยประตัวอักษร W ตัวใหญ่และ W ตัวเล็กพร้อมเขียนคำศัพท์ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่ในหน่วยต่อไป วันนี้บ๊ายบาย